สารัชอยู่เย็นห้องเครื่องทีมชาติไทยระบุว่าเกมเยือนทีมชาติ indonesia ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนมั่นใจจะบุกไปเอาชนะคู่แข่งรายนี้เพื่อกรุยทางสู่รอบรองชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง จะฟาดแข้งในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอนัดที่ สาม ของทั้งสองทีม โดยคู่นี้ช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาโนโพกิง จะนำทีมลงสนามพบกับอินเอาทีมชาติ indonesia สิบหกจุดสามศูนย์ ณ ตามเวลาประเทศไทยล่าสุดสารัชอยู่เย็นนักเตะทีมชาติไทยกล่าวว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับเราแต่เราก็ได้มีการเตรียมตัวที่ดีนักเตะทุกคนก็ได้พักไปหนึ่งวันพวกเราก็พร้อมเต็มที่ มีเป้าหมายที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดเราพยายามเอาชนะในเกมนี้และผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปสำหรับการเจอกันครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนด้วยตัวของผู้เล่นมีการเปลี่ยนแปลงหลายคนแต่เกมนี้เป้าหมายของเราเหมือนเดิมคือลงไปเล่นและเอาสามคะแนนเราพยายามเล่นในสไตล์ของเราสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามพบกับ indonesia ที่สนามเกโลราบุงกาโนในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย